กัน
อยากให้เราอยู่สบายใจเราอยู่กับอีวันแล้วอันนั้น
อยากไปอยู่นำเขาแน่ๆเนาะ เป็นจั่งใด
เดินส้มสวนเดินส้มสวน
นี่ตาเขาอยู่นี่
ซื้อสิเอาลงคลิปดิ เอาลงคลิปเพื่อลงหยังคนเบา
เอาคนเว้า
ก็เอาเพลงใส่ดีกว่า
อ่า
บ่ต้องทาย
ถ่ายแหน่ลงคลิป
บ่ ซื้ออย่าเอาลงคลิปกันแล้ว อย่าเอาลงคลิปไหมล่ะเออกันบ่สอบเขากล่องเนาะ
เดี๋ยวผักกระแยงให้เขาก่อนต้มปลา
ตาดีเลยครับ ตาดี
ตาลอย
บอกต่อยตัญญาให้เล่าเราให้กินให้ยา เราดีแห้ง
อืม
ตามกับตาเฮา
ดีเอาพญาลอยแล้วพญาลอยแล้วใจดีเลย
ใจดี
แข็งแรงไหมยาย กินข้าวอร่อยไหม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ฮะ
อร่อย
พูดไทยหน่อยสิพูดไทย
อร่อยอร่อย
<laughs>
กินข้าวอร่อยดี อยู่นำเขาโดนๆ มีแต่ความสุขความเจริญสาธุให้ลูกเถิด เด้อ
จะมีลูกค้าตรงกับวันอาทิตย์เดี๋ยวสิมาอีก
ความสุขความเจริญ
มีเงินซื้อทุเรียนกินทุเรียนบ่
กินให้มันพอกิน
<laughs> ติ
ฮะ
แล้วมาคือเรียกนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวซื้อทุเรียนมาให้เด้อ
ไปให้อยู่ดีมีแห้ง เจ็บเตะ ปลาโตเจ้าเวนะมาปลาโตพญาเวนะต่อ
ให้มันหมานแหน่มีลูกค้าหลายๆก่อน
สาธุ ไปอยู่ใจยะชนะขอให้มีความสุขความเจริญ เจ้าเด้อทำกลุ่มน้ำเบียร์บักต่อบักลีบอกว่าแล้วแหละ ถ้าดับเอ้ย ให้ลูกใจให้มีโชคมีลาภ ความสุขความเจริญ
อาทิตย์หน้าบักต้อยเขาหยุดเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าจองวันอาทิตย์ไว้เดี๋ยวสิพามันมานำ
ป่าตัวใหญ่ เออ
ต้มปลาตัวใหญ่
กินบ่ได้หรอก รีบเขาล่ะ รีบเขาแล้ว เขามันออก ศูนย์
06 09อันกับมัน
เก้า ที่วันได้20 บาท
อืม
กูยังบุญอยู่ มันก็ได้จังซี่แหละเนาะบุญทำทานไป จิตใจทาน
เดี๋ยวออกกำลังกายนะครับ
เออ ดีดี มันเก็บของมาใส่หมกม่วงหมกมันหมกแตง ที่มาใส่ไว้ในถุง กกระเดาละตะดอก อ่า ความสุขความเจริญเด้อตลอดปลอดภัย ขอพระที่ก็ได้ได้เรียนขอให้ตลอดปลอดภัย ความสุขความเจริญเด้
ปลูกตะไคร้สวนนู้นทีละ
เขาตัดหมู่บ้าน เขา ปลูกตะไคร้ ครั้งแรกกล้าแล้วว่าเฮ็ดให้บักก้อยปลูกสองแถว สองแถวก็ได้เป็นหมื่น เขาปลูกได้เงินหมื่นเลย
อืม
เขาเฮ็ดสวน
ไอ้เนาะ ของเกษตรมีราคา
เราว่าได้เงินหมื่นแล้วหมื่นกว่าแล้วเราว่า หมื่นตัวนี้ก็ขายกับข้าวกับน้ำเขา ขายดีอยู่ ว่าก็ได้เงิน